พี่น้อง ให้ค่ากาแฟอีพ่อก่อน
เออ มาอีกแล้วเป็นปัจจัย20 บาทปรารถนาเลิศล้ำคำเสนียดจะมาพาน เออสุขสำราญเลยวะฮะ
อย่าว่า เล่าแบบว่าจบก่อนเนี่ย เอาว่าต่อ
ว่าเอาทอดนะบ่
เอาลำอวยพรเจ้าภาพแล้ว
สาธุเด้อแน่นเอ้ยแน่นเจ้านี่มีน้ำใจให้เป็นปัจจัย20
จ้า
บาท ขอให้ปรารถนาเลิศล้ำคำเสนียดจะมาพานเด้อแน่นเอ้ย
สาธุ
สุขสำราญในหัวใจโรคภัยอย่ามาใกล้ ความจะเกียนเอ็นไข่ให้หนีไปไกลห่างเก๊กเล็กๆปวดน้อยๆให้หายจ้อยคู่สู่อัน
สาธุ
โรคต่างๆมานั่นวันนะโรคอหิวาความเจ็บแขนเจ็บขาเมื่อยวินเสียวท้องวินสมองสิเป็นบ้าแขนขาตาจะเม็นเด้อแน่นเอ้
อ๋อ สาธุ
ย ปวดน้ำแอวปวดน้ำเอ็นเจ็บเล็กๆปวดน้อยๆอย่ามาของมันเกี่ยวพันเจ้าเด้อ ตลอดไทยคุ้มเกลือเชื่อตัดคุณขอให้เจ้าสุขหลายๆ
มาฟองดีแถพี่น้องลื่นไหลดี
คือจังก้อนเด้อพอว่าโอ
โหนขึ้นไปอีกพ่อโหนอีก
เด้อเจ้า ผู้เพิ่นทาน
โอ
โอ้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 
้ ย โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้อีกเอาอีกเอาอีก
โอ้โอ้
โอ้เอาขึ้นอีกว่ะ
โอ้
โหนขึ้นอีก
ละนา
ว้าย
เอ้ย
เอาคือลงไว้แท้คือบอกโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นอีกไหม สู้กันเลยที่พ่อเมียเอาชูกำลังให้อีพ่อ
ไปซื้อกาแฟกล่องละ20 บาทเด้อ
กินกาแฟก่อนนอนนี่ติพ่อ
คันบ่กินกาแฟนอนบ่หลับ
โอ้ยนอ พ่อแม่นั่นเขาก็กินก่อนเฮ็ดงาน
ว้ายนี่มันพลิกล็อกแล้ว
ป้าไหนอีพ่อมาเขาแป้งดีแท้
อันคันกินแล้วแล้วเฮ็ดงานแสดงว่าเป็นวัยรุ่น
จ้า
กินแล้วแล้วนอนหลับนั่นวัยชรา
เอากินแล้วมันนอนหลับได้ตีกาแฟแม่
หลับเมื่อตอนนั้นคันนอนบ่หลับลุกมากินกาแฟเลยหลับ
ป้า เดี๋ยวให้ลูกถามผู้ทั้งหลังเบิ่งจักบาทก่อน แม่ แม่นี่กินแล้วแล้วนอนหลับหรือว่ากินแล้วแล้วอันเฮ็ดงานกาแฟนี่
เอาเงินให้ค่า
มาคิดนานแท้
เอาเงินให้ค่ายกลังเพิ่นก่อน
กาแฟนี่แม่บ่ค่อยถนัดปานใด
จ้าใครแน่
แม่ถนัดภาษาอังกฤษ
พ่อเบิ่งบอกว่า ถ้ากินแล้วนอนอ่ะแสดงว่าวัยชราจะบอก โอ้ เตยล่าแล้วพี่น้องวันนี้เขาสิเดินทางหมานบอ270เลยเหรอพ่อ เมื่อนี้พ่อเบิ่งหมานบอค่ะ
บ่อยนี่ล่ะบ่ได้หยังดอก
หัวแต่ได้นี่ติ
เพราะเท่าไรนี่แล้วได้ 20 บาทยังอีก2
เอานี่
ใบยังสิพอค่ายกลังอยู่นั่น
หนูสิบอกวิธี พ่อยางแห
ตาย
ล่อ้อมเต้นนี่ได้ จากหมอลำนี่ผู้ละ10ผู้ละ20นี่พระเอกนางเอกเพิ่นสิให้อยู่นี่พระเอกวี่ก็สิให้นี่
บ่เสีย
บ่เสีย ไอ้วี่เฮ็ดให้พ่อเสียแน่
เบิ่ง
ปวด
สปาดนี่ดิ
เอาบัดนี้
โอ้ยหาอีก 40 บาทก่อน
หาอีก40 บาท
เออ
ไอวีขาดอยู่40 บาทพ่อว่านะ ไอวี พ่อว่าขาดอีก40 บาท โอ้ย
เอาละอย่ามากมาย
เอาล่ะอย่ามากมายใจก่อน
เอาไปเฮาบัดนี้เดินทางพักผ่อน ปาดอันนี้พ่อยกมายืนกดดันหายกลังบ่ค่ะพ่อ
ข้าวยกล้าง
โอ้โอ้ นี่เด้เพิ่นได้มาเพิ่นกระจายไป ฮะ
ทุ่มโชเฟอร์
ทุ่มโชเฟอร์เอาเขาคือว่าพ่ออั่นทุ่มคอนวอยบ่แม่นติ
ทุ่ม แมน
ซุมื้อนี้เปลี่ยนมาทุ่มโชเฟอร์แล้วติ
แมนขึ้นนี่
ก็ไม่ได้ดอกเพราะว่านี่ต้องเดี๋ยวต้องขึ้นไปนอนแล้ว
ปา ด โพดแล้วโพดแล้ว
ทุ่มแล้วก็นอนไปนอนมัน
พ่อสิเอาเบิดเลยทั้งโชเฟอร์ทั้งคอนวอยพุ่นติ
แมน
โอ้ยยอมยอม
โอ้ยเอามันเบิดวงเบิดนั่นล่ะ
โอ้ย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  เอาเอาสู่เขาเด้อพ่อ อย่าหักโหมหลายเด้อ
เออ จ้า
<laughs>